สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุจิตราจุฑาเทพ เจ้าหน้าที่พยาบาล โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีโครงการดีๆ หนึ่งในสี่โครงการ ครบรอบ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่นอุทิศเพื่อสังคม ชื่อว่า โครงการแก้ไขปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือเรียกสั้นๆว่า CASCAP ค่ะ ปัจจุบันปัญหาโรคมะเร็งท่อน้ำดีเป็นปัญหาสาธารณสุขที่มีความสำคัญของประเทศไทย เป็นที่ทราบกันดีว่ามีสาเหตุเกิดจากการรับประทานปลาน้ำจืดมีเกล็ดแบบสุกๆดิบๆที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปลาน้ำจืดเหล่านี้มีตัวอ่อนระยะติดต่อของพยาธิใบไม้ตับอาศัยอยู่ ตัวอ่อนของพยาธิใบไม้ตับนี้จะชอนไชและเจริญเติบโตในท่อน้ำดี มีชีวิตอยู่ได้นานถึง ยี่สิบ ปีทำให้ท่อน้ำดีเกิดการอักเสบเรื้อรัง กลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดีในที่สุด ปัจจุบันพบว่ามีประชาชนชาวอีสานที่ติดเชื้อ หรือเคยติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ จึงจัดเป็นกลุ่มเสี่ยงของโรคมะเร็งท่อน้ำดีอยู่ราวๆ หกล้านคน และมีผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนต่อปี ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ด้อยโอกาสในการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่มีความพร้อมในการรักษามะเร็งท่อน้ำดี แต่ความไร้เอกภาพและความต่อเนื่องทำให้การแก้ปัญหาที่ดำเนินมานับทศวรรษไม่ได้ช่วยคลายให้ปัญหาลดลง เป็นเหตุให้โรคมะเร็งท่อน้ำดียังเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นในฐานะที่เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ ได้ตระหนักถึงปัญหาและในวาระที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครบรอบ ห้าสิบ ปี ด้วยปณิธานแห่งการอุทิศเพื่อสังคม จึงได้จัดทำโครงการแก้ไขปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือโครงการ CASCAP โดยมีกระบวนการค้นหากลุ่มเสี่ยงโรคมะเร็ง นั่นคือ ผู้ที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป เป็นชาวอีสานโดยกำเนิด มีประวัติการกินปลาสุกๆดิบๆ หรือมีประวัติการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ แล้วนำบุคคลเหล่านี้มาลงทะเบียนเป็นกลุ่มเสี่ยง เก็บไว้ในฐานข้อมูลที่เรียกว่า CASCAP ทู กลุ่มเสี่ยงดังกล่าวจะถูกนำมาคัดกรองด้วยการทำอัลตราซาวด์บริเวณตับ ซึ่งจะพบรอยโรคที่ทางการแพทย์เรียกว่า Periductal Fibrosis หมายถึงการเป็นผังผืดรอบท่อทางเดินน้ำดี เนื่องจากมีการติดเชื้อพยาธิแบบเรื้อรังและยาวนาน ซึ่งหากพบรอยโรคนี้เรียกว่ากลุ่มเสี่ยงสูง ก็จะเป็นตัวชี้วัดการพัฒนาเป็นมะเร็งท่อน้ำดีได้อีกวิธีหนึ่ง และแพทย์ควรเฝ้าระวังติดตามกลุ่มเสี่ยงสูงนี้ด้วยการทำอัลตราซาวด์ซ้ำทุกๆหกเดือน ก็จะมีโอกาสตรวจพบมะเร็งท่อน้ำดีในระยะเริ่มต้นได้ และเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาดด้วยวิธีผ่าตัดได้ด้วยค่ะ โครงการ CASCAP ได้ดำเนินการขยายเครือข่ายทั้งกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มป่วย โดยแผนดำเนินการเครือข่ายให้ครบทั้ง ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนี้ CASCAP ยังได้จัดให้มีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางสาธารณสุข เช่น แพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง และเพิ่มคุณภาพการรักษาพยาบาลผ่านเครือข่าย และศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น โครงการ CASCAP ได้ทำความตกลงร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข และมูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี ซึ่งเป็นตัวแทนภาคประชาชน เพื่อร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมวาระอีสานต้านภัยมะเร็งท่อน้ำดี และมูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดีสัญจร เพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดีทั่วทุกภาคอีสาน นอกจากนี้มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดีได้มีส่วนช่วยเหลือค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ ขาดแคลนทุนทรัพย์ในระหว่างที่เข้ารับการรักษาพยาบาลอีกด้วยค่ะ โครงการ CASCAP จึงเป็นโครงการนำร่อง เพื่อจะวางแนวทางในการเฝ้าระวัง ตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยง ตรวจวินิจฉัย และการรักษาโรคมะเร็งท่อน้ำดีอย่างเป็นระบบ เพื่อที่จะให้การรักษามีประสิทธิภาพ โดยหวังผลให้หายขาด หรือได้รับการรักษาแบบประคับประคอง เพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โครงการ CASCAP รับผิดชอบเรื่องการพัฒนาคุณภาพในการดูแลรักษา และการประเมินติดตามผลในการดูแลรักษาเพื่อลดอัตราเสี่ยงในการเสียชีวิตโรคมะเร็งท่อน้ำดี ลดการสูญเสียทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม รวมถึงการผลักดันประเด็นมะเร็งท่อน้ำดีให้เป็นนโยบายสาธารณสุขเพื่อความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ